เอาละครับ มาเจาะลึกกันหน่อยเรื่องร้อนๆชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ข้อมูลมันเอ่อมันเยอะแล้วก็ตีกันไปหมดเลย โดยเฉพาะไอ้เรื่องตัดไฟ ตกลงใครตัด ใครยังจ่ายอะไรยังไง วันนี้เราจะมาลองแกะข้อมูลดูนะครับ จากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งข่าวทั้งรายงานทั้งความเห็นต่างๆ ดูสิว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องนี้มองผิวเผินมันเหมือนแค่เรื่องปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่จริง ๆ มันอืมซับซ้อนกว่านั้นเยอะนะคะ มันมีทั้งเรื่องความมั่นคง เรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ แล้วก็อาจจะมีการเมืองระหว่างประเทศ ผลประโยชน์อะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
เริ่มที่ปมร้อนสุดก่อนเลย เรื่องตัดไฟเนี่ย คือข้อมูลจากฝั่งไทยนะครับพลตรีวัชระสวัสดี ท่านให้ข้อมูลว่าไทยเราเนี่ยส่งไฟให้กัมพูชาทั้งหมด เก้า จุด
เก้า จุดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เก้า จุด แต่ที่ทางกัมพูชาเขาบอกว่าหยุดรับไฟจากเราไปเนี่ย มันมีแค่ สาม จุดเองนะ คือที่ช่องจอมสุรินทร์ที่ไปอุดรมิชัย แล้วก็ที่หนองปรือสระแก้ว ไปมาลัย แล้วก็อีกจุดคือคลองลึกสระแก้วที่ไปปอยเป็ด แค่ สาม จุดนี้
อ้าวแบบนี้ก็แปลว่าเอ่ออีก หก จุดที่เหลืออย่างที่ไปสำเภาลูนหรือที่ไปพัตตะบองหลาย ๆ จุด หรือที่ตราดไปเกาะกงพวกนี้คือ คือยังจ่ายไฟรับไฟกันปกติเหรอคะ
ตามข้อมูลคือใช่ครับ ยังปกติ
อ้าวแล้วแล้วแบบนี้มันก็ไม่ตรงกับที่ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่กัมพูชาคุณเพนโบนาเคยบอกไว้นี่คะที่เขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายหยุดรับไฟจากไทยทั้งหมดไปก่อนแล้ว
นั่นน่ะสิครับ มันมันดูขัดกันชัดเจนเลยนะ ข้อมูลสองฝั่งนี่มันสวนทางกันเลย
อืม ก็ทำให้ต้องสงสัยเหมือนกันนะคะว่าการสื่อสารของฝั่งกัมพูชาทำไมทำไมถึงให้ข้อมูลออกมาแบบนั้น อาจจะไม่ครบถ้วนหรือยังไงกันแน่
ครับ ทีนี้มาดูท่าทีฝั่งบ้านเราบ้าง ทางโฆษกสกบชทก คุณนิกรเดชพลังกูลเนี่ย ท่านก็ออกมายืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าไทยเรายังไม่มีนโยบายที่จะไปห้ามส่งออกไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำมัน หรือแม้แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไปกัมพูชาเลย
อ๋อ คือยังไม่มีนโยบายห้าม
ยังไม่มีครับ ส่วนที่บอกว่ายกระดับการควบคุมชายแดน อันนั้นก็คือแค่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจตราเฉยๆ ไม่ใช่การปิดด่านถาวรนะ
แต่แต่เรื่องน้ำมันเนี่ยเหมือนกับว่าทางกัมพูชาเขาหยุดนำเข้าจากไทยไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ยังไงเอ่ย
อ๋อ ใช่ครับครับ เรื่องน้ำมันเนี่ยคุณนิกรเดชท่านก็บอกว่า อันนั้นเป็นการตัดสินใจของฝั่งกัมพูชาเองเลย ที่จะระงับการนำเข้าจากไทย
อ๋อ กัมพูชาตัดสินใจเอง
ใช่ครับ คือจุดยืนของไทยตอนนี้คือ มุ่งเป้าไปที่การจัดการเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติเป็นหลัก พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์ พวกทำงานผิดกฎหมายต่างๆ ไม่อยากให้มาตรการมันไปกระทบกับประชาชนทั่วไป หรือการค้าขายปกติ
ฟังดูเหมือนไทยก็พยายามจะเอ่อแยกแยะเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ คือเน้นไปที่กลุ่มอาชญากร แต่แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ออกมาเหมือนกันนะ อย่างอปานเทพพัวพงษ์พันธ์ท่านก็ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูเหมือน เหมือนจะช้าไปหน่อยหรือเปล่า
ใช้ยังไงครับ
คือท่านบอกว่าจริง ๆ ทางกองทัพอย่างสอปชดเนี่ยเขามีข้อเสนอเรื่องให้ตัดไฟตัดเน็ต ในพื้นที่เป้าหมายพวกนี้มาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาแล้วนะ ตั้งแต่ แปด มิถุนานู่น
อ้าวเหรอครับ ตั้งแต่ แปด มิถุนาเลย
ใช่ค่ะ แต่พอจะมีการประชุมสมช หรือสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในวันที่ สิบหก มิถุนายน เพื่อจะพิจารณาเรื่องนี้ ปรากฏว่ามันดันมีเรื่องคลิปเสียงหลุดออกมาซะก่อน การประชุมก็เลยก็เลยถูกเลื่อนออกไปซะงั้น
อ๋อ ไอ้คลิปเสียงที่ดัง ๆ ช่วงนั้นน่ะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ปานเทพเขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมพอเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกัมพูชา รัฐบาลไทยถึงดูเหมือน แบบว่าลังเลไม่ค่อยเด็ดขาดเหมือนตอนที่มีปัญหากับทางพม่า ที่ตอนนั้นเราค่อนข้างใช้มาตรการแรงเลย ปิดด่าน ตัดไฟ ตัดเน็ต ตัดน้ำมัน
อืมอืมจริงด้วยตอนนั้นค่อนข้างแข็งกร้าว
ใช่ เขาก็เลยตั้งคำถามว่า หรือมันมีมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า มีวาระซ่อนเร้นอะไรที่อาจจะไปเอื้อประโยชน์ให้ใครทางฝั่งโน้นไหม ทำไมถึงดูเหมือนไม่กล้าทำอะไรเต็มที่
ซึ่งมุมมองนี้ก็ก็ไปในทางเดียวกับคุณจตุพรพรหมพันธ์มองเหมือนกันนะคะ คือท่านมองว่าท่านนายกเนี่ยเพิ่งจะมาดูกระตือรือร้นจริงจังกับการปราบปรามอาชญากรรมตามชายแดนเนี่ย ก็หลังจากที่มีเรื่องคลิปเสียงหลุดออกมานี่แหละ ก่อนหน้านั้นดูเหมือนจะเงียบๆไป
อือหือพูดถึงตระกูลคุณเลย
ใช่ครับ
เขาพูดถึง สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลย คือ แอล วาย พี Group ของออกยาลียงพัฒน์ออกยานี่มันเป็นบรรดาศักดิ์เขาเนาะ กับอีกกลุ่มคือมงลิทีกรุ๊ป คุณวิโรจน์ตั้งคำถามเลยว่าที่รัฐบาลไทยอาจจะดูอืมเกรงใจ ไม่กล้าใช้มาตรการทางเศรษฐกิจกดดันแบบเต็มที่เนี่ย มันเป็นเพราะว่าอาจจะมีสายสัมพันธ์หรือความเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนหรือนักการเมืองบางกลุ่มในไทยหรือเปล่า
โยงมาถึงฝั่งไทยด้วย
ใช่ครับ ถึงขั้นเอ่ยชื่อย่อออกมาเลยนะ เสี่ยตอกับนามสกุลออะไรแบบนี้
โอ้โห ประเด็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนี่น่าคิดมากๆเลยนะคะ มันทำให้ต้องกลับมามองว่าตกลงแล้วนโยบายที่ออกมา หรือความลังเลต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะต้องการความรอบคอบจริงๆ หรือมันมีแบบว่าปัจจัยเรื่องธุรกิจการเมืองอย่างที่คุณวิโรจน์ตั้งข้อสังเกตเข้ามาเกี่ยวด้วยกันแน่
ครับ มันก็เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย
และที่น่ากังวลที่คุณวิโรจน์ชี้ประเด็นไว้ก็คือ แล้วไอ้มาตรการที่ทำทำกันอยู่ตอนนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะไปกระทบคนมากกว่ากัน จะกระทบคนไทยผู้ประกอบการที่ค้าขายสุจริตตามแนวชายแดน มากกว่าพวกอาชญากรตัวจริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้ก็ยังยังไม่เห็นมีมาตรการหรือแผนอะไรที่ชัดเจนออกมาเลยนะคะ ว่าจะช่วยเหลือเยียวยาคนที่เขาได้รับผลกระทบยังไง
ใช่เลยใช่เลย ตอนนี้เสียงจากคนในพื้นที่จริง ๆ ก็เริ่มออกมาแล้วนะ เขาบ่นกันเยอะว่าค้าขายมันลำบากขึ้น เศรษฐกิจชายแดนมันซบเซาลง คนที่หาเช้ากินค่ำนี่เดือดร้อนกันจริง ๆ มันก็ดูดูย้อนแย้งกับนโยบายรัฐบาลเหมือนกันนะ ที่ด้านหนึ่งก็อยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวชายแดน แต่อีกด้านสถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ย
สรุปแล้วตอนนี้ก็เลยโอ้โหดูอีรุงตุงนางไปหมดเลยนะคะ มีทั้งเรื่องความมั่นคง ที่ก็ต้องจัดการมีทั้งข้อกล่าวหา ข้อสงสัยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ที่ก็ยังยังไม่มีคำตอบที่เคลียร์ๆแล้วก็มีผลกระทบจริง ๆ ต่อปากท้องของประชาชนคนธรรมดาที่เกิดขึ้นแล้วด้วย
ครับผมก็จากข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมาวันนี้ ก็คงพอจะทำให้เห็นภาพความซับซ้อนในหลาย ๆ วิติของสถานการณ์นี้นะครับ แต่แต่คำถามสำคัญที่มันยังค้างคาใจแล้วก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจริง ๆ ก็คือ ไอ้เบื้องหลังการตัดสินใจ หรืออาจจะรวมถึงการไม่ตัดสินใจในบางเรื่องเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้เนี่ยมันมีปัจจัยอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรือยังไม่ถูกเปิดเผยออกมา อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ
ค่ะ ถ้าชอบการเจาะลึกประเด็นแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาเข้มข้นในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้เราสองคน สวัสดีค่ะ